ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ นกก็เล็กๆครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็ออกหมายครับผม หมายก็เป็นหมายตรงข้ามกับ นิคมซอยสี่ครับผม ครับผมเดี๋ยวมาดูหมายครับผม ครับ หมายก็เป็นหมาย ตรงข้ามกับซอยสี่นะครับผม อันนี้ก็เอา เสือตบตูดมาครับผมใส่ไอหยิบมันครับ นี่ครับผม หาใส่เลาะตามสายไฟครับผม เมื่อกี้ก็นู่นครับลงอยู่ตรงนู้นครับตัวหนึ่ง ก็จะไปใส่ตรงสายไฟนี่ครับผม ครับผม เดี๋ยวไปหาที่ใส่กันครับผม อากาศก็ครึ้มๆครับผม นกป่าก็ไม่ค่อย ห้าวเท่าไหร่ครับช่วงนี้ ไม่ค่อยมีขันครับ ครับผมเดี๋ยวไปใส่กันครับผม ไปใส่ล็อกนี่ครับตรงสายไฟนี่ครับผมข้างทางครับ ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นครับผม ผมใส่ตรงนี้ครับผม เมื่อกี้มันขันอยู่ตรงนี้ครับ ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับผม ผมใส่ตรงนี้ครับผม ข้างสายไฟครับ
ก็เวียเด็กของแม่เวียแบบก็ไม่แม่เวียเตาหนวดเตาไอ้หักมอยุบเวียก็เด็กของจัก ยังเคยได้ของอยู่ที่ นักจังจนนานเน่าบัด ไอ้ไงนอกจำเยอะอ่ะ แม่เวียด้วยเตากินเวียงเงยย่างเงยน้ำมันรัก ไอ้ ไปหก แม่ ยกเอ้ย ไปตุ๊กเสีย แม่เวียบเดือดหัวยาย ทาง แล้วทำไมไปหาทำไมเดี๋ยวเขาก็มา ได้ได้ แม่งานไปเต่ากับเรา เออ ไม่เคยจะเวียงจันทร์ไทยใจ ใจใจอายุเมื่อกี้มันเรียนจะทำ เออ แม่ตายแม่ไม่ได้ เยอะแต่มันละมันมันต่อยมันละใครทำได้ เออแต่แต่เราแต่เรามันล้าง มันล้างก็เรียกมัน เรียกทำไมนะ เออเออ แค่นั้นใส่ใจ เขาก็ดังวิ่งรถเป็นแบบต้องก้อนไอ้เจ๊ เออมันก็มีก็ไงไง
โอ้ย นกเขากำลัง วนไปวนมาครับผม ไปโดดมาที่เหยียบก็ไม่เหยียบครับผม โอ้ยบินขึ้นบินลงรถเยอะครับผม มีนก มีนกอะไรติดครับผมมาเหยียบ สองรอบครับผม รอบแรกไม่ดีดครับรอบที่สองดีดครับผม โอ้ย นี่ครับทำอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ โอ้ย ครับเสียงใหญ่ครับเข้าตะกี้ ครับมี นกกางเขนครับผม มาติดครับผมโอ้ย เดี๋ยวลงกันครับผม จะใส่อีกไม่รู้จะเข้าหรือไม่เข้าครับนี่มันวนอยู่ครับผม นี่ครับเสียงใหญ่ครับผม ที่เข้าครับ บินไปบินมาเหมือนตามในคลิปเลยครับผม จะเกาะเหยียบก็ไม่เหยียบตรงนี้เหยียบใกล้ๆนกอยู่ก็ไม่ เกาะครับผม บินไปบินมาครับ เดี๋ยวลงกันครับผม เดี๋ยวผม โอ้ยนกกางเขนครับ ยังติดอีกครับผมขนาดตาห่างแล้วยังติดอยู่ครับผม โอ้ย บินวน เนี่ยครับทำอยู่ตรงนี้ครับผม ว่าจะใส่ดูอีกครับผม เดี๋ยวปลดปล่อยกันครับผม นกไม่ต้องการครับ ผม เก็บแล้วครับ ไม่ได้ใส่ครับผม โอ้ พอดีก็เปิดเครื่องเสียงครับ ก็เลย ไม่ได้ใส่ครับผม โอ้ย บินขึ้นบินลงบินขึ้นบินลงครับผม วน จะลงมาหานกต่อ ไม่ลงครับผมพอลงก็ รถก็วิ่งมาครับผมใส่ข้างทางเลยครับผม ใส่ติดถนนครับ หนึ่งกุ๊กเสียงใหญ่ครับผม แต่ คารมก็ ไม่ค่อยมีครับผม ฟังแล้ว คารมไม่ค่อยมีครับ มันอยู่กับตัวเมียครับผม ครับผม เก็บแล้วครับผม ไม่ไหวครับ จะลงมา ลงมา ข้างๆพะเนียดแล้วครับผมตอนแรก ลงมาแล้วคราวนี้ รถมาก็ตื่นไปอีกครับผม เลย นกต่อก็เรียกเก้อเลยครับผมเรียก เรียกครูเรียกครูเรียกครูก็ ลงมาก็ เจอรถอีกครับผม รถเยอะครับผม รถวิ่งไปวิ่งมา ใส่ติดถนนครับ ได้แต้มครับผม เสือตบตูด ออกมาวันแรกครับผม
สามสี่ห้าหก
ไม่ได้ออก
แปด
หลายวันครับ เอามาเคาะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
พ่นสีครับผม
เก้าศูนย์ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ออกใส่ตามสายไฟครับผม
แปดเก้าศูนย์
ครับผมเก็บแล้วครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ